สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ by ปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กด Subscribe นะคะกดติดตามนะคะ ช่องปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel ก่อนนะคะ วันนี้นะคะจะมีการนำเสนอในเรื่องราวของเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ที่มาจากอิสราเอลแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ปลูกแตงโมมาก่อนนะคะ ในพื้นที่ 6 ไร่แต่ว่าได้เงินแสนนะคะ ถ้าทุกคนกดติดตามกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ทั้งหมด
6 ไร่
6 ไร่เนี่ย 30,000 บาท แต่ว่าที่เราขายได้ก็คือเราจะได้กำไรจาก 6 ไร่เนี่ย 20,000 ละคะ รวม 6 ไร่
ไร่ละ 20,000ครับ
ไร่ละ 20,000 บาท ก็ตีไว้ว่าประมาณ 120,000 บาท
ครับประมาณนี้
นะคะ
6 กิโลกว่า
ลูกนี้ประมาณ6 กิโล 4 ขีดนะคะ
อา
ลูกละ กิโลก็เอาไปแล้วครับ
<chuckles> อา
อ๋อ อันนี้เกือบ6 กิโลนะคะ5 กิโล
อา
8 ขีดค่ะ โอ้อันนี้คือแขนงละ1ลูก
ครับ
เอ้ยต้นละ1ลูกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกษตรกรนะคะที่กลับมาจากอิสราเอลนะคะ ตอนนี้อยู่ในแปลงแตงโมนะคะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับ น้องท่านนี้นะคะว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงเนาะแนะนำตัว
ครับสวัสดีครับผมชื่อสมพงษ์พังคลีครับ
สมพงษ์พังคลีเนาะอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
28ครับ
น้องอายุ28 ปีนะคะแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก่อนที่จะมาปลูกแตงโมค่ะไม่ทราบว่าทำงานอะไรมาก่อนคะ
ครับ ทำเกี่ยวกับ ต้นไม้ประดับครับในโรงแรมพลาสติก
ที่อิสราเอลเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วความรู้ที่เราได้มาปลูกแตงโมเนี่ยได้มาจากไหนคะถ้างั้น
ได้จากเพื่อนครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเพื่อน
แล้วถามเขาเหรอคะ
ใช่ครับ
ถามเขาแล้วก็ เหมือนพอกลับมาปุ๊บก็คือจะกลับมาจากสงครามเนาะ
ใช่ครับ
กลับมาจากสงครามแล้วทีเนี้ยมาแล้วเราคิดจะทำแตงโมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระหว่างที่รอนี่เนาะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้า ที่นู่นสงบอะค่ะเราเหตุการณ์สงบเราจะกลับไปอีกไหมคะ
ครับ กลับเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาขอเรียนรู้เคล็ดลับเนาะว่าเนี่ยค่ะในการปลูกแตงโมตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยทำยังไงบ้างคะการเพาะเมล็ดนะคะ
เตรียมดินก่อนครับแล้วก็
อืม
ดึงสายน้ำหยดคลุมผ้าไว้รอแล้วก็ ไปเพาะเมล็ดใส่ถาดก่อนครับ ได้10 วันค่อยเอามาลงครับ
อืมแล้วเพาะเมล็ดนี่เราใช้เมล็ดพันธุ์จากไหนคะ
ในกลุ่มแตงโมนะครับ
ในกลุ่มปลูกแตงโมกลุ่มไหนคะ
ใช่ครับ มันมีเยอะนะครับ
กลุ่มFacebook เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็คือเราไปซื้อเมล็ดมา
ครับ
จากในกลุ่มFacebook ของประเทศไทยไหม
ใช่ครับ
แล้วก็นำมาเพาะใส่ถาดเหรอ
ใช่ ครับ
ถาดเป็นถาดหลุมค่ะ
ใช่ 104 หลุมครับ
104หลุมเพาะ10วัน
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยในช่วงที่เราเพาะอะค่ะเรา มีวิธีการเพาะยังไงคะใส่ดิน
บ่มไว้หนึ่งคืนครับ แช่น้ำบ่มไว้หนึ่งคืนให้รากมันงอกก่อนครับ
อืม ก็คือนำเมล็ดแตงโม
ครับ
ไปแช่น้ำ
ใช่ครับอืม
ไว้หนึ่งคืน
ครับ แล้วบ่มใส่กระติกครับ
บ่มใส่กระติก
ครับ
ใส่กระติกเนี่ย เป็นกระติก
กระติกน้ำ
ที่ใส่น้ำแข็ง
ใช่ครับ
แล้วในนั้นมีน้ำ
ไม่มีครับ
ไม่มีน้ำ
แช่น้ำประมาณ2-3 ชั่วโมง แล้วก็ใส่ผ้าขาว
แช่น้ำ2-3
บาง
ชั่วโมงแล้วก็ใส่ผ้าขาวบางแล้วก็
ครับ
คลุมแล้วก็ใส่ไว้ในกระติกถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยเราก็นำเมล็ดนั้นมาหยอดลงหลุมเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็การให้น้ำ
ให้น้ำเราสปริงเกอร์ครับ
ระหว่าง หมายถึงตอนที่เพาะเมล็ดนะคะ
ใช่ครับ
น้ำสปริงเกอร์
ครับ
อ๋อแล้ว10 วันมันก็จะงอกเลย
ครับ ออกใบที่สามก็เอามาปลูกเลยครับ
ออกใบที่สามเอามาปลูกแล้ว ที่เราคลุมผ้าไว้เนี่ยคือผ้าน่ะมันจะเป็นลักษณะเป็นหลุมๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้หนึ่งหลุมก็คือปลูกยังไงคะปลูกหนึ่งต้น
หนึ่งต้นครับหนึ่งต้นเอาหนึ่งลูกครับ
อืม
ตัดแต่งแขนงตัดยอดก่อนครับ ได้ปลูกได้10 วัน มันขึ้นมาเล็กแล้วเราก็ตัดยอด
อ่า
แล้วก็แต่งแขนง
ตัดยอดแต่งแขนง
ต้นหนึ่งเอาไว้สองแขนง แต่แขนงหนึ่งลูก ต้นละหนึ่งลูก สองแขนง มันออกมาทีแรก เราก็ดูลูกไหนสวย
อืม
ลูกไหนไม่สวย เราต้องเลือกหนึ่งลูก
ค่ะ
ก็เด็ดทิ้งครับอีกหนึ่งลูก
ก็คือ10 วันนี่มันจะออกลูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับตัดแขนงก่อน
ตัดแขนง
ประมาณ 35 วันมันจะออกดอกครับ ติดลูก
35 วัน
ถึง40 วัน
มันจะออกดอกเนาะ35 ถึง 40 วันมันจะออกดอกอันนี้ก็คือเรารอให้มันติดดอก
ครับ
ติดผล
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยพอมันติดผล เราก็จะ ตัดเด็ดผลมันออกให้มันเหลือแค่ต้นละหนึ่งลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมต้องให้มันติดผลแค่ต้นละหนึ่งลูกคะ
มันถ้ามัน ถ้าเราเอาไว้ลูกเยอะมันจะลูกเล็กครับ
อืม
ต้องให้บำรุงก็ลูกเดียวเลยครับแขนง
ค่ะ อืม ก็ทีเนี้ย เราก็ให้น้ำ
ครับ
ในระบบน้ำหยด
ครับเช้าเย็น
วันเช้าเย็นวันละ2รอบ
ครับ
ปริมาณน้ำ
ดูจากต้นแตงครับ แตงต้นเล็กก็ ประมาณ 30 นาที ถ้าออกลูกก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
แล้วก็ปิดน้ำไว้
ใช่ครับ
นะคะ แล้วทีนี้พวกการใส่ปุ๋ยล่ะคะ
ใส่ปุ๋ยมาตามน้ำเลยครับ ใส่น้ำหยด ใส่ถัง ดูดมาครับ
ใส่ ละลายกับถังเหรอคะเป็น
ครับ
ปุ๋ยสูตรอะไรคะหรือว่าแล้วแต่ดินเรา
ปุ๋ยนี่สูตร 15-15 ครับ ช่วงเล็กนี่ 25 25 55 ครับ
25 5ก็คือช่วงแรก15 15นี้เราใส่ตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ จะ 25 นี่เราใส่ตั้งแต่เราปลูกวันแรกเลยครับ
25 5 5
ครับ ครับ
ใส่ตั้งแต่วันแรก
ครับ
ปริมาณอัตราส่วนที่ใช้ต่อไร่
ประมาณ 10 กิโลต่อไร่ครับ
10 กิโลต่อไร่
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราให้กี่ครั้งคะ
อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งครับ
อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็คือ25 5 5
ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งให้
นะ
1 กระสอบแล้วครับ ประมาณ 1 กระสอบ 6ไร่
เพราะว่าเราทำ6ไร่เนาะ
ครับ
แล้วทีเนี้ย หลังจาก
หลังจาก 10 วันเราก็ใส่ปุ๋ย 15 15 15
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 หลังจาก10วัน
ครับ ครับ แล้วก่อนออกดอกประมาณ 30 วันเนี่ย
อืม
อายุแตงได้ต้นแตงได้ 30 วัน แล้วก็ให้ปุ๋ยเร่งดอก เป็น 20 แล้วก็ 20 52
อืม
24 ครับ
อืม
เป็นของ ปุ๋ยไข่มุกครับ
อ่า
ปุ๋ยเกล็ด
ค่ะ แล้วโรคและแมลงล่ะคะเราจัดการยังไงคะ
ก็ ฉีดยาแหละครับ
ฉีดยา
ครับ
เราใช้ฉีดยาเนี่ยเราฉีด
สเปรย์
ช่วงไหนบ้างคะ
ผมฉีดนี่ช่วงตอนเล็กเนี่ยครับมันรักษายาก แต่ถ้ามันติดผลแล้วผมไม่ได้ฉีดยาเลย
ฉีดยาที่เราฉีดยานี้ฉีดยา
ยาฆ่าแมลงครับ
ยาฆ่าแมลง
แล้วพวกยาฆ่าเพลี้ยไฟเนี่ยครับ
อ๋อแมลงประเภทไหนคะที่มากวนมัน
แมลงเต่าทองนะครับ
แมลงเต่าทอง
ครับ เพลี้ยไฟเนี่ยครับ
อ่า แมลงเต่าทองแล้วก็เพลี้ยไฟ
ครับ
ไม่ทราบว่าใช้ยาตัวไหนคะ
โอ้มันเยอะครับผมจำไม่ได้
จำไม่ได้
ต้องเปลี่ยนยาอยู่เลยครับ
อ่า
ถ้าฉีดตัวเดียวมันก็ได้ 5-6 วัน มันดื้อยาครับ
แล้วอ๋อแล้วระยะเวลาที่ใช้อะค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งครับ
หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ฉีดหนึ่งครั้งแล้วทีเนี้ย รวมทั้งหมดนะคะ ประมาณกี่อาทิตย์คะที่เราต้องฉีดมัน
ประมาณ ตั้งแต่เริ่มปลูกแตงก็ประมาณ4 ครั้งครับฉีด
4 ครั้ง ก็ตีไว้ว่าเดือนนึงเนาะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยหลังจากเดือนนึงอะค่ะ เราได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเลย
หรือว่าใช้อะไรที่เกี่ยวกับเคมีอีกไหมคะ
ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้เนาะ จะมีก็แค่ใส่ปุ๋ย
ใช่ครับ
นะคะ แล้ว หลังจากที่เราฉีดรอบสุดท้ายค่ะ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงเนาะ
ครับ
จนถึงวันที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ห่างกันประมาณกี่วันคะ
45 วันครับ
45 วันเนาะก็
ครับ
ถือว่า อยู่ในช่วงที่มันเขาเรียกว่าอะไร ยาฆ่าแมลงมันหมดไปแล้วอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้วพอจะมี ทริค อะไรเสริมอีกไหมคะ ตอนหรือว่าแค่ตัดแขนงมันตอนช่วงแรก
ตัดยอดแล้วก็แต่งแขนงครับ
แค่นั้น ตัดยอดแต่งแขนงให้มันเหลือแค่
ครับ ต้นหนึ่งเอาสองแขนงครับ
ต้นหนึ่งเอา2แขนงเนาะที่เป็นทริคมันนะคะ
ครับ ครับ
แล้ว
แล้วก็ สองแขนงเอาหนึ่งลูก
2แขนง
ต้นละหนึ่งลูกครับ
ได้ต้นละ1ลูกเนาะ2แขนงแต่ต้นละ1ลูก
ครับ ครับ
นะคะ แล้วทีเนี้ยอยากจะบอกอะไรกับเกษตรกรคนอื่นที่สนใจปลูกแตงโม
ก็ตัดสินใจดีๆครับศึกษาดีๆ ก่อนจะทำครับ
ก็คือตอนที่เพื่อนแนะนำ
ครับ
เหมือนเราไปถามข้อมูลเขาใช่ไหมคะ
ครับเราก็ดูตาม YouTube ด้วยครับ
ก็คือยังไม่เคยลงมือทำ
ยังไม่เคยครับครั้งแรกครับ
ยังไม่เคยลงมือทำแต่ได้ขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะที่ศึกษาหาความรู้แล้วก็หาข้อมูลด้วยตนเองนะคะก็คือไม่ได้ไปทำงานเกี่ยวกับด้านการเกษตรเลยนะคะที่อิสราเอลนะแต่ว่า
ครับ
ทำได้ถึงขนาดนี้นะคะ ก็คือถามจากเพื่อนอย่างเดียวแล้วก็ดูข้อมูลจาก YouTube เนาะแล้วก็ลงมือทำนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วทุนก็คือเราได้มาจากทำงานนั่นแหละ
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ย ลูกค้ากลุ่มไหนคะที่มารับซื้อจากเราคะ
ในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มปลูกแตงโมกลุ่มตลาดแตงโมเนี่ยนะครับ
แล้วเราขายให้เขายังไงคะ
แล้วแต่เกรดครับเกรดดีก็10 บาท11 บาทไม่ดีก็8 บาท6 บาทครับ
แล้ว คิด เทียบต้นทุนนะคะ กับ ที่เราขายผลผลิตได้อะค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าได้ทำบัญชีไว้ไหมคะ
ทำครับ
ทำบัญชีต้นทุนเนาะแล้วก็กำไรนะคะ
ครับ
ก็ได้กำไรไหมคะ
ได้อยู่ครับ
ได้กำไรเนาะต้นทุนเราจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณ30,000ครับ
30,000บาท
ครับ
30,000 บาทแล้วทีเนี้ย เราแบ่งเป็นค่าอะไรบ้างคะใน 30,000 บาท
ค่าปุ๋ยค่าผ้ายางสายน้ำหยดครับ
ค่าปุ๋ยค่าปุ๋ยนี่ตีไว้
ปุ๋ยนี่หมด
ประมาณเท่าไหร่คะ
7 กระสอบครับ
7 กระสอบกระสอบละกี่บาทเอ่ย
1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทก็ตีไว้หมื่น
ครับ
หมื่นนิดๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผ้าพลาสติกล่ะคะ
ผ้าพลาสติกประมาณ6-7 พันนะครับ
6-7 พันอ่ะก็20,000ละเนาะแล้วก็ ค่าระบบน้ำ
ใช่ครับ
ค่าระบบน้ำ ก็ตีไว้30,000แล้วคิดค่าแรงหรือยัง
ยังไม่ได้คิดครับ
<laughs> ต้องคิดค่าแรงด้วยเนาะแล้วก็
ครับ
ค่ายาฆ่าแมลง
ครับ
ก็ยังไม่ได้คิดเนาะแล้วทีเนี้ยเราขายได้เท่าไหร่คะ
มัน ยังไม่รู้ครับตอนนี้ขายได้ประมาณ50,000
ตอนนี้ขายได้ประมาณ 50,000
แล้วก็เหลืออยู่ครับนี่ครับยังขายไม่หมด
อืม แต่ คิดว่ามันคุ้มไหมคะ
คุ้มครับประมาณได้อยู่ประมาณไร่ละ20,000ผมตีไว้ ครับ
หมายถึงกำไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือ ต้นทุนเนี่ยไร่ละ30,000หรือ
ไม่ครับทั้งหมด
ทั้งหมดเนาะ
ครับ
ทั้งหมด
6 ไร่
6 ไร่เนี่ย30,000 บาทแต่ว่าที่เราขายได้ก็คือเราจะได้กำไรจาก6 ไร่เนี่ย20,000ละคะรวม6 ไร่
ไร่ละ 20,000ครับ
ไร่ละ20,000 บาท ก็ตีไว้ว่าประมาณ120,000 บาท
ครับประมาณนี้
นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว พาไป ชมแปลงสักนิดนึง อันนี้น่าจะยังเก็บไม่ได้ใช่ไหมคะประมาณอีกกี่วันเอ่ย
ยังครับ 15 วันครับ
15 วัน
อัน
ตั้งแต่
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะพี่
อ่า
ซันย่าครับ
สัญญา
อืม
มีกี่พันธุ์คะที่ปลูก
มีซันย่ากับตอร์ปิโดตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
อ๋อ
ตอร์ปิโดเป็นลูกยาวๆเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมอืม อันนี้ ได้ ลูกละเอ้ยไม่ใช่ ต้นละหนึ่งลูกไหมคะฝั่งนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
บางทีมันก็รอดมันก็ออกสองบ้างนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราเก็บไปเกือบหมดแล้วเนาะอันนี้ที่เหลือเป็นรอบหลังนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วอันนี้อะคะ
นั่นแหละครับแขนงมัน
ที่มันโดน
เลี้ยไฟครับ
เพลี้ยไฟนะคะ
อันนี้โดน
ลักษณะที่โดนเพลี้ยไฟ อืม ตรงนี้บ๊ายบาย อันนี้ที่เรียกว่าแขนงมัน
ใช่ครับยอดมันผมตัดออกไปแล้วครับ
อืม เนอะ นี่ประมาณนี้ ก็คือหนึ่งต้นเอาสองแขนงพอนะคะเนี่ยอันนี้ก็สองจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าจะให้ดีนะ เราจะต้องทำบัญชีต้นทุนใหม่ดีๆนะคะ แต่ว่า ในความแต่ว่าโดยรวมๆแล้วคิดคร่าวๆเนาะแต่ว่าเรายังไม่รวมพวกค่าแรงนะ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกยาฆ่าแมลงแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะคะ เราต้องคิดต้นทุนในส่วนนี้ด้วย ก็แต่ว่าถ้า ที่เราอาจจะได้120,000 บาทเนี่ย มันอาจจะลดลงมา แต่ว่าถ้าคิดดูแล้ว น่าจะได้กำไรอยู่นะคะ
ค่ะก็พอดีลมแรงนะคะทุกคนน้องสมพงษ์บอกว่า มีแผนที่จะพักแปลงนะคะ แล้วก็จะไปปลูกตรงที่อีกแปลงหนึ่งข้างๆกันนะคะ ค่ะและน้องเขาก็เพิ่มเติมอีกว่าการปลูกแตงโมน่าทำเพราะว่าใช้ระยะเวลาสั้น 40-50 วันค่ะ นั้นก็ทำให้เราได้เงินแล้วทำให้ได้ต้นทุนคืนไว
หมายถึง
จะปลูกใหม่ครับ
จะปลูกใหม่ หมายถึงอีกแปลงหนึ่งเหรอคะ
ใช่
อ๋อ ย้ายเป็นสลับแปลงเนอะ ส่วนแปลงนี้เราก็จะพักดินไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูระบบน้ำตรงที่กลางแปลง ระบบน้ำนี่เราต่อเองไหมคะ
มันเป็นของลุงครับลุงแกปลูกไม่ได้ผลผมเลยเอาของแกมาด้วยท่อเลย
อ๋อหมายถึงท่อเนี้ย เราไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับไม่ได้ซื้อครับ ครับ
นะคะ ก็ลดต้นทุนไป แต่ว่าถ้าซื้อใหม่เนี่ย ประมาณเท่าไหร่คะ
ท่อนี่มันประมาณเส้นละ100 กว่าบาทนะครับ
ชุดท่อก็คือชุดท่อตรงกลางนี้หรือว่าตรงนี้นะคะ
ครับ ใช่ เนี่ยครับ
ตรงนี้นะตรงกลางนี้
อันนี้ผมมาดัดแปลงใส่เฉยครับแก้เจาะรูให้แล้วครับ
ค่ะ เส้นละ100 กว่าบาทก็น่าจะหลายเส้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ตีไว้สักกี่เส้นดีคะนี่ อัน6 ไร่
มันก็ประมาณ50 เส้น
50 เส้นก็5,000เนาะ ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมเนาะมีคำถามอะไรก็สามารถ ทิ้งคำถามไว้นะคะ หรือว่าเม้นบอกว่าต้องการที่จะรู้ในประเด็นไหนเนาะเดี๋ยวก็จะได้มาสอบถามนะคะ น้องอะไรนะคะ
สมพงษ์ครับ
น้องสมพงษ์นะคะ กันได้อีกทีหนึ่ง เนาะแต่ว่าที่จริงอ่ะถ้าเราจะกลับไปที่อิสราเอลเนาะแล้วถ้าเราสมมติว่าเราได้ทุนพอได้เงินพอ แล้วเราจะกลับมาทำการเกษตรที่ประเทศไทยไหมคะ
ครับมาทำครับ
แล้วมี plan ไว้ คร่าวๆหรือยังเอ่ยว่าเราอยากจะปลูกอะไร
ตอนนี้ยังไม่
ยังไม่คิดเนาะแต่ว่าจะกลับมาทำการเกษตรที่ประเทศไทยแน่นอน
คิดครับครับ ใช่ครับ
ถ้าตอนนั้น น้องสมพงษ์เนาะกลับมาทำการเกษตรที่ประเทศไทยเนาะ ก็อยากจะ ให้เป็นตัวอย่างของเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ให้เนี่ยว่าอาชีพเกษตรกรน่ะก็ไม่ได้น้อยหน้าอาชีพอื่นนะคะ สำหรับวันนี้เนาะก็ขอขอบคุณนะคะน้องสมพงษ์เนาะที่ได้มาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการปลูกแตงโมเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการเกษตรอุดรออนทัวร์ของเรานะคะ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตอนต่อไปนะ จะ ไปรับชมรับฟังเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ครับ